อีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของการที่จะกระตุ้นให้เกิดการซื้อขายนะครับเราจะมาตั้งในส่วนของที่เป็นรหัสส่วนลดนะครับรหัสส่วนลดพนักงานไอ้ลูกค้าใหม่นะครับเช่นนะครับ รหัสส่วนลดที่เป็น new นะเป็น new class นะครับ สมมติเป็น new class นะครับ ลูกค้าใหม่นะครับ ประเภทเป็นส่วนลดนะครับลดเป็นจำนวนบาทนะครับ new class 10 บาท ลูกค้าใหม่รับส่วนลดทันที10 บาทหรือจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราเลย นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ กำหนดสิทธิ์ได้ด้วยนะครับว่ารหัสนี้นะครับรหัสตัวที่เป็น new customer เนี่ย10 บาทนะครับ มีทั้งหมดกี่สิทธิ์นะครับ มีทั้งหมดกี่สิทธิ์เช่นนะครับลูกค้า500คนแรก นะครับได้รับส่วนลด ทันที10 บาทนะครับไม่ว่าจะซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่ นะครับจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ คนคนนั้นสามารถใช้สิทธิ์ได้กี่ครั้งนะครับ1คนใช้สิทธิ์ได้1ครั้งนะครับ จำนวนส่วนลดก็คือ500นะครับโค้ดนี้ใช้ได้500ใบ500คนนะครับ หรือจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยแล้วแต่นะครับนี่ผมทำให้ดูนะครับซื้อขั้นต่ำมีกำหนดไหมว่าต้องซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับเช่นนะครับซื้อขั้นต่ำที่50 บาทเนาะนะครับ ช่วงเวลาในการใช้ครับช่วงเวลาในการใช้ตัวโค้ดนี้นะครับ ใช้ได้กี่วันนะครับเช่นเราบอกว่าลูกค้าใหม่500คนเนี่ยอยากได้สักประมาณ สัก2เดือนเนาะยกตัวอย่างนะครับตั้งแต่วันที่10นะ10เอาเป็นว่าวันที่12นะสวยๆหน่อยนะครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับตั้งแต่วันที่12ครับเวลา 0.00 ถึง เถิดไปสัก2เดือนนะครับก็เป็นเดือน10นะก็ถึงสิ้นเดือนนะครับ ถึงเวลา 24.00 น. .59 นะครับ มีกติกาเงื่อนไขอะไรอื่นไหมนะครับก็เขียนไปตรงนี้นะครับมีกติกาอะไรเงื่อนไขอื่นก็เขียนไปตรงนี้นะครับได้เลยนะครับ ให้แสดงตัวส่วนลดนี้หน้าร้านไหมนะครับ ก็ให้แสดงไปหรือไม่แสดงก็ได้นะครับก็แนะนำว่าให้แสดงนะครับแนะนำว่าให้แสดงนะครับ จากนั้นก็กดบันทึกนะครับ เราก็ได้โค้ดแล้วนะครับ เว้นวรรคตัวอักษรอักขระพิเศษ ตัวไหนว่า ห้ามเว้นวรรค อันนี้มันติดอะไรเดี๋ยวนะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้โค้ดนะเราก็ให้โค้ดนี้ไปกับลูกค้าใหม่นะครับก็อาจจะ broadcast หรือเป็นในส่วนของที่อย่างที่ผมบอกเนาะตัว greeting message นะครับ ข้อความต้อนรับคนที่ add เพิ่มเพื่อนเราเข้ามาใหม่ ท่านได้รับสิทธิ์นะส่วนลดนะครับเพียงแค่500ท่านเท่านั้นใช้โค้ดส่วนลดตัวนี้ได้ส่วนลดทันที10 บาทเมื่อซื้อสินค้าตั้งแต่50 บาทขึ้นไปนะครับอย่างเงี้ยนะครับลูกค้าก็มีโอกาสที่จะกลับลูกค้าก็เป็นลูกค้าใหม่นะครับกรณีที่ท่านอยากจะทำที่เป็นโค้ดนะเป็นโค้ดอื่นๆเพิ่มเช่นนะครับเมื่อลูกค้าซื้อไปแล้วนะอยากให้เขากลับมาซื้อเพิ่มนะครับเราก็ทำโค้ดอื่นนะครับเช่นโค้ดที่เป็นอย่างของตัวลูกค้าเก่านะครับที่เป็นลูกค้าเก่านะครับหรือแยกเป็นประเภทของตัวสินค้าเราอยากจะแท็กว่าตัว ลูกค้าที่กลับมาเนี่ยเขาใช้สินค้าอะไรของเราซื้อสินค้าอะไรของเรานะครับก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับก็แล้วแต่วิธีการในการวางแผนเรื่องของการทำตัว คูปองต่างๆนะครับ